ทดสอบ ที เอฟ หนึ่งหนึ่งห้า แอล เอ็ม ที่ไม่ได้ใส่ท่อไอเสีย ก่อนส่งมอบ FC จังหวัดนครสวรรค์ รอบสโลนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่สามลิตร เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย ใส่ท่อให้เรียบร้อยนะครับ มีหูยกให้ มีวินมูเล่สี่นิ้วครึ่งให้นะครับ ไฟหน้าติดครับ เครื่องติดนิ่มสโลดีมากครับผม อ่าเดี๋ยวเร่งให้ฟังครับ ตามสัญญานะครับ ผมบอกว่านิ่มก็คือนิ่มดีคือดีนะครับ เราขายของไม่หลอกกันนะครับสำหรับ FC นครสวรรค์นะครับ ไม่ได้ยินเสียงด้วยนะครับ แต่โอนมัดจำเลยทันทีนะครับ เพราะเขามั่นใจร้านเรานะครับ นี่ครับน้ำมันเครื่องใหม่สามลิตรครับ เปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับ นี่สายโจ๊ะเลยนะครับ โอเคครับผมพร้อมจัดส่งรอบบ่ายนะครับ ขึ้นขนส่งนะครับ นาราทิพย์ขนส่งนะครับ อ่ามาตรฐานนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับ เดี๋ยวเราจัดส่งให้ทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับทำคลิปดีๆก่อนจัดส่งนะครับ ย้ำความมั่นใจนะครับ ให้กับลูกค้านี่นะฮะวินสี่นิ้วครึ่งหูยกเราแถมให้นะครับ มือหมุนมีครบนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผมมือหมุนมีครบครับ นี่ฮะมือหมุนเรียบร้อยนี่นะครับ ครับทุกอย่างสมบูรณ์แบบครับพร้อมส่งแล้วก็มีประกันหลังการขายให้ด้วยครับ ครับโสพล ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด สวัสดีครับ